ฮวงจุ้ยทั้ง 9 ยุคกับเหตุการณ์โลก
ในหลักวิชาฮวงจุ้ยต่างๆที่มีบนโลกนี้ มีมากมาย หลากหลายทฤษฎีหนึ่งในหลักวิชาที่ปัจจุบันได้รับความนิยมสูงมาก คือ วิชาดาวเก้ายุคของ เสวียนคง เนื่องจากว่าได้รับการพิสูจน์ และมีการยืนยันจากหลายสำนัก ว่าการปรับแต่งด้วยหลักวิชาดาวเก้ายุคนั้น มีความแม่นยำและเห็นผลได้ชัดเจน สำหรับในรายละเอียดวิธีการดูฮวงจุ้ยด้วยหลักวิชาดาวเก้ายุคนั้น คงไม่สามารถนำมาอธิบายในคราวเดียวได้หมด เพียงแต่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังคร่าวๆ ว่าดาวเก้ายุคนั้นมีอิทธิพลใดบ้างกับตัวเราและมีอิทธิพลใดบ้างกับโลกใบนี้ของเรา เพื่อที่ทุกท่านจะได้เข้าใจในความเป็นไปของโลกใบนี้ ในหลักการของวิชาดาวเก้ายุคนั้นเกิดจากกลุ่มดาวเหนือทั้ง 9 ซึ่งทั้งหมดจะมีบทบาทในแต่ละช่วงเวลา โดยเราจะใช้พิจารณาถึงยุคที่จะเจริญรุ่งเรือง และยุคที่เสื่อม และนำมาใช้วัดหาพลังงานที่ดี และส่วนที่มีพลังงานที่เสื่อมในที่พักอาศัย ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดตำแหน่งเคลื่อนไหว และตำแหน่งนิ่งสงบ ว่าอยู่ที่มุมใดของบ้านหลังนั้น
ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้ามีการข้ามยุค บ้านหลังดังกล่าวอาจจะมีการเปลี่ยนผังพลังงานทำให้จุดที่เคยดี รุ่งเรือง อาจจะกลายเป็นจุดเสื่อมได้
ดังนั้นจึงเป็นสาเหตุให้หลักการดูฮวงจุ้ยจึงต้องพิจารณาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นชัยภูมิภายนอกภายใน ผังพลังงานที่เหมาะสมกับชัยภูมิ บุคคลที่อยู่ในบ้าน และฤกษ์ยามที่เหมาะสม ถ้ามีการข้ามยุค บ้านหลังดังกล่าว อาจจะมีการเปลี่ยนผังพลังงาน ทำให้จุดที่เคยดี รุ่งเรืองอาจจะกลายเป็นจุดเสื่อมได้ ซึ่งแปรเปลี่ยนไปตามกฎหยินหยาง หลักวิชาดาว9ยุค ได้แบ่งเป็นทั้งหมด9ยุคและมีอิทธิพลต่อส่วนต่างๆบนโลก โดยแบ่งส่วนต่างๆของโลกออกเป็น9ส่วน เช่นกัน ส่งผลให้ความเจริญรุ่งเรือง และความเสื่อมโทรม เกิดขึ้นกับพื้นที่นั้นๆ ซึ่งดาวประจำยุคมีอิทธิพลอยู่
ฮวงจุ้ยยุคที่ 1 ปีพ.ศ. 2407 ถึง 2426 ธาตุน้ำ ฮวงจุ้ยยุคที่ 2 ปี 2427 ถึง 2446 ธาตุดิน กลุ่มอเมริกาใต้ โคลัมเบีย เวเนซุเอลา บราซิล เปรู ชิลี อาร์เจนตินา ฮวงจุ้ยยุคที่ 3 ปี 2447 ถึง 2466 ธาตุไม้ กลุ่มประเทศอินเดีย ปากีสถาน เนปาล อัฟกานิสถาน บังคลาเทศ ศรีลังกา
ฮวงจุ้ยยุคที่ 4 ปี 2467 ถึง 2486 ธาตุไม้ กลุ่มประเทศยุโรปตะวันออกกลุ่มตะวันออกกลางกลุ่มแอฟริกาอาทิเช่น สวีเดน ฟินแลนด์ โปแลนด์ ฮังการี สาธารณรัฐเช็กสโลวัก ยูเครน แอลบาเนีย โรมาเนีย บัลแกเรีย รัสเซีย ตุรกี กรีซ เลบานอน อิสราเอล ซีเรีย จอร์แดน อิรัก อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย เยเมน ซูดาน แอฟริกากลาง
ฮวงจุ้ยยุคที่ 5 ปี 2487 ถึง 2506 ธาตุดินระเบิด 10 ปีแรกประเทศที่ยังได้รับพลังอยู่ในยุค 4 10 ปีหลังประเทศที่ยังได้พลังอยู่ในยุค 6 ฮวงจุ้ยยุคที่ 6 ปี 2507 ถึง 2526 ธาตุทอง แคนาดา บริติชโคลัมเบีย อลาสก้า สหรัฐอเมริกาฝั่งตะวันตก ฮวงจุ้ยยุคที่ 7 ปี 2527 ถึง 2546 ธาตุทอง พื้นที่ในแถบประเทศแคนาดา สหรัฐอเมริกา ปานามา คิวบา
ฮวงจุ้ยยุคที่ 8 ปี 2547 ถึง 2566 ธาตุดิน กลุ่มประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น ฮ่องกง ไต้หวัน รัสเซีย มองโกเลีย ลาว เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย ฮวงจุ้ยยุคที่ 9 ปี พ.ศ. 2567 ถึง 2586 ธาตุไฟ กลุ่มประเทศซีกโลกใต้ กลุ่มประเทศใกล้เส้นศูนย์สูตร ออสเตรเลีย กลุ่มประเทศแถบแอฟริกาใต้ นอกจากนี้ยังส่งผลต่อกลุ่มยุโรป สหภาพยุโรป เช่น นอร์เวย์ สวีเดน อังกฤษ ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส เดนมาร์ก เยอรมัน อิตาลี เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม ออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์ โปรตุเกส สเปน กลุ่มแอฟริกาฝั่งตะวันตก เช่น โมร็อกโก แอลจีเรีย ไนจีเรีย ตูนิเซีย
ในยุคนี้ภาวะโลกร้อนน่าจะมีความรุนแรงขึ้นมาก เพราะเข้าสู่ยุคธาตุไฟตลอด 20 ปี
ธาตุไฟนำมาซึ่งความสว่างไสวและนำปัญญามาสู่โลก เป็นไปได้ว่า ในยุคนี้จะเกิดวิชาการต่างๆมากมายบนโลกนี้ที่ไม่เคยค้นพบมาก่อน และผู้คนจะแสวงหาหนทางใหม่ๆให้ชีวิต
รวมถึงธาตุไฟเป็นการเผาผลาญอาจจะเกิดความแตกแยกจากแนวความคิดที่แตกต่างกัน ความเชื่อที่แตกต่างมากขึ้น
ธาตุไฟคือความร้อนพลังงาน การศึกษาวิชาการ เทคโนโลยีสมัยใหม่ อินเทอร์เน็ต การสื่อสารด้วยแสงไฟเบอร์ออปติก ความโดดเด่น วิชาการใหม่ๆที่เคยลึกลับ จะถูกเปิดเผย ศาสนาลัทธิความเชื่อใหม่ๆ พลังงานทดแทน ความเจริญทางด้านจิตใจที่สูงส่ง มีการใช้พลังจิตพลังงานที่มองไม่เห็นมากยิ่งขึ้น
ธาตุไฟทำลายธาตุทอง
ดังนั้น ยุค 9 นี้ฝั่งตะวันตกจะเลวร้ายหนัก และสหรัฐอเมริกาซึ่งเข้ายุคเสื่อม ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและการเมืองอาจจะถูกท้าทายบทบาทอย่างมาก อาจจะมีสงครามในยุคนี้ด้วย เพราะธาตุไฟยังหมายถึงระเบิดไฟที่ลุกโชน
กลุ่มธาตุดินในยุค 8 จะยังคงโดดเด่นต่อเนื่อง เพราะไฟส่งเสริมดิน
กลุ่มธุรกิจอีคอมเมิร์ซโดดเด่น สังคมเสมือน โซเชียลเน็ตเวิร์ก สื่อสังคมออนไลน์จะเฟื่องฟู
และเมื่อครบ 9 ยุคแล้ว ก็จะวนกลับมายุคหนึ่งใหม่อีกครั้ง หมุนเวียนเป็นเช่นนี้ต่อไป
สำหรับท่านทั้งหลายที่เรานำเรื่องหลักวิชาดาวเก้ายุคมาเล่าให้ฟังเบื้องต้นนี้ ก็เพื่อได้มองเห็นภาพถึงความเปลี่ยนแปลงบนโลกกับอิทธิพลจากดาวเก้ายุคนี้ ซึ่งในหลักวิชานี้ การคำนวณหาพลังงานในบ้านหรือที่ทำงานนั้น จะต้องอาศัยการวัดองศาที่ละเอียดและแม่นยำ เพื่อจะสามารถคำนวณหาพลังงานที่ดีร้ายได้ถูกต้องเหมาะสมกับยุคนั้นๆ
ยุค 9 คือธาตุไฟ
อัตลักษณ์ของธาตุไฟ คือ แสงสว่าง ความสว่างไสว ความร้อน ความรู้ใหม่ ความฉลาด ความกระจ่าง ดังนั้น ตัวแทนของธาตุไฟ ยังหมายถึงสิ่งที่มองเห็น แต่สัมผัสจับต้องไม่ได้
หากเทียบเป็นสังคมและวิถีชีวิตของคนก็ยังหมายถึงชีวิตแบบออนไลน์ ไลฟ์สไตล์ที่พบปะ เจอกัน ในโลกเสมือน เห็นกันแต่ไม่ได้อยู่ตรงหน้าจริง จับต้องไม่ได้ การสื่อสารไร้สายที่ส่งภาพเสมือนจริง เจอกันทางไกล ผ่านเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าถึงทุกที่ได้
ถ้าพูดถึงในเรื่องของพลังงาน ก็หมายถึงพลังงานทางเลือกใหม่ ความรู้ใหม่ๆการใส่ใจในสิ่งที่จับต้องไม่ได้ เช่น ความรอบรู้ ความฉลาด ความกระจ่าง จิตใจ พลังจิต จิตวิญญาณ
การค้าก็จะหมายถึงการค้าทางออนไลน์อีคอมเมิร์ซแบบเต็มรูปแบบ หรือรวมไปถึงอนาคตอาจจะเห็นทุกธุรกิจเข้าสู่การออนไลน์ทางไกล เช่น อนาคตการไปพบหมอ อาจจะไม่ต้องไปที่คลินิกให้ตรวจโรค แค่เอาอุปกรณ์ขึ้นมาตรวจวัดชีพจร และส่งข้อมูลสุขภาพให้คุณหมอทางออนไลน์ หมอก็สามารถวินิจฉัยโรคได้เลย รวมไปถึงการผ่าตัดอาจจะเป็นการผ่าตัดออนไลน์จากหมออีกซีกโลกหนึ่งก็ได้ ซึ่งตอนนี้เริ่มมีแล้ว แต่ยังไม่แพร่หลาย
ดังนั้นในยุคก้าวที่กำลังคืบคลานเข้ามา เราจะเห็นได้ว่าหลายๆธุรกิจและแนวคิดของคนเริ่มปรับตัวกันไปบ้างแล้ว ตอนนี้มีโรคโควิด-19 เข้ามา ยิ่งกระตุ้นให้คนผันตัวเข้าสู่ยุคก้าวได้เร็วมากยิ่งขึ้น เพราะใครที่ปรับตัวทันจะเริ่มรู้แล้ว อนาคตเชื้อโรคใหม่ๆอาจจะเกิดขึ้นได้อีก การพบเจอตัวกันตัวเป็นๆจึงถือเป็นความเสี่ยงต่อชีวิต ยังไม่เอกนับในเรื่องของมลพิษทางอากาศ และประเด็นการรักโลกอีกด้วย เพราะยิ่งทุกคนอยู่ในพื้นที่ของตน การเคลื่อนย้ายน้อยลง มลพิษทางอากาศก็น้อยลงด้วย อนาคตเทรนด์การรักโลกแบบ อยู่บ้านใครบ้านมัน อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีทางหนึ่งเช่นกัน
ส่วนใครที่ยังไม่ปรับตัวก็ยังอยู่ในยุค 8 ยุคเก่าต่อไป เมื่อตกยุค ความเสื่อมทั้งหลายก็ตามมา เหมือนคนที่คิดอะไรล้าหลังชาวบ้านไปหนึ่งก้าวเสมอ บ้านที่มีพลังฮวงจุ้ยดีพร้อมรับพลังยุคหน้า ก็มีแนวโน้มว่าจะเจริญก้าวหน้าไปตามยุค สินแสที่ปรับฮวงจุ้ยก็ต้องตรวจเช็คยุคของฮวงจุ้ยให้บ้านรับพลังยุคปัจจุบันอยู่เสมอ ก็จะทำให้คนในบ้านคิดอะไรสอดคล้องกับพลังชีธรรมชาติที่เป็นปัจจุบันการ
ดังนั้นวันนี้ลองถามตัวเองว่า วันนี้เราใช้ชีวิต ปรับตัว ปรับความคิดของเราให้สอดคล้องรอรับกับการเปลี่ยนแปลงไว้แล้วหรือยัง หากว่ายัง คุณต้องรีบแล้วล่ะ เพราะเมื่อเวลานั้นมาถึง คุณอาจจะปรับตัวไม่ทัน